รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนมาแล้วมาแล้ว OTOP ศิลปาชีพ สิบถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่เมืองทองธานีนะ <laughs> จะบอกให้
ผมมาฝึกงานที่กรมการพัฒนาชุมชน
กรมการพัฒนาชุมชน
ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง
ผมมีส่วนทำให้ชีวิตพี่น้อง
เจริญรุ่งเรือง
เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญา
เราทำงานเป็นทีม
งานศิลปาชีพประทีปไทย OTOP หลอมดวงใจด้วยพระบารมี
ศิลปาชีพเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ท่านมีพระเมตตาส่งเสริมสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น
จำไว้ให้ดีงานนี้ระหว่าง สิบถึงสิบแปด สิงหาคมนี้
แต่ละครั้งรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยกรมการพัฒนาชุมชนนั้นได้ลงทุนเพื่อให้พี่น้องได้นำสินค้ามาขายโดยที่มีต้นทุนต่ำที่สุดก็คือในส่วนค่าเช่าไม่มี
สินค้าดีทรงคุณค่าจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพและสุดยอดสินค้า OTOP ทั่วไทย
ท่านที่เคยมาเดินงาน OTOP ซื้อของกินของใช้แต่ละจังหวัดแต่ละภาคยังมีอยู่แต่ธีมหลักของการจัดงานจะเป็นเรื่องของโครงการศิลปาชีพผลิตภัณฑ์จากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ
วาดหวังไว้ว่าน่าจะมียอดอยู่ที่หกร้อยล้านบาท
น่าจะมียอดขายไม่น้อยกว่าหกร้อยล้านบาทสร้างรายได้ให้กับพี่น้องที่อยู่มาจากชุมชนต่างๆโดยตรงเลย คนขายก็มาจากชุมชนคนซื้อก็อยู่มาเจอกันโดยตรงเลย
และนี่คือ
กรมการพัฒนาชุมชน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถึงเวลาที่ไทยต้องช่วยไทยด้วยการซื้อสินค้าของคนไทยขอรับ
วิถีของพี่น้องต้องดีกว่านี้แม่นบอ
แม่นแล้ว
จริงนาเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย
ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณผลผลิตจากฝีมือคนไทยเพื่อคนไทยเศรษฐกิจลื่นไหลทั่วทุกภาคนะ <laughs> จะบอกให้จาก OTOP ศิลปาชีพเราก็มางานบุญบวชเณรเฉลิมพระเกียรติครับจัดบวชสามเณรเพื่อร่วมเฉลิมฉลองพระชนมายุเจ็ดสิบสองพรรษาแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบที่วัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
วัดที่อยู่ในใจเรา
วัดชูจิตธรรมาราม
สามเณรกำพร้า จะทำบุญหา พ่อเอ๋ย
อำเภอ
วังน้อย
จังหวัด
อยุธยา
เป็นเรื่องดีในวงการพระพุทธศาสนาที่วัดชูจิตธรรมารามของอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดบวชสามเณรเพื่อร่วมเฉลิมฉลองพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา หก รอบของในหลวงรัชกาลที่ สิบ
ภิกษุสามเณรเข้ามาบวชเรียนต้องเรียนหลักสูตรของคณะสงฆ์ด้วย เรียนหลักสูตรสายสามัญด้วยเพื่อจะได้มีความรู้ทั้งสองด้าน
ท่ามกลางความปลาบปลื้มของพ่อแม่และญาติพี่น้องที่มาร่วมงาน
ภูมิใจมากครับ
เขาจะอยู่ยาวไหม หรือว่าแล้ว
ดูแล้วน่าก็ให้แล้วแต่เขาแต่ดูน่าจะยาวเขา
นะ
เขาชอบทางนี้
และสามเณรเหล่านี้จะได้เรียนทั้งทางธรรมควบคู่ไปกับทางโลกณวัดแห่งนี้เลย
มาอยู่ในผ้าเหลืองแล้วสุขใจไหมลูก
สุขใจครับ
จะอยู่ในเพศบรรพชิตนี่นานไหม
ประมาณหกปีครับ
ทางโลกเราเดินมามากแล้วต่อไปนี้เราจะเดินทางธรรม
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่ารากฐานของพระพุทธศาสนาเราจากมิคลอนแคลนถ้าเราทุกคนร่วมกันใส่ใจส่งเสริมและดูแลขอรับ
ส่งบุญกุศลให้กับคนไทยทุกคนบนแผ่นดินนี้ว่าเราจะต้องช่วยกันทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาให้จงได้แมนบอ
แมนแมน
ไทยทหารยอยักษ์ทุกคนรู้จักและอ่านว่าทอไทยปัจจุบันบ้านเราเดี๋ยวนี้มีอะไรดีๆนะจะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ
คำรณขอเชิญและร่วมมือร่วมใจ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณฐานหนึ่งของประเทศไทยก็คือศาสนาจึงจงร่วมใจกันรักษาสืบสานไว้ให้ดีเถิดวัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยอยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
จะอยู่คนละถิ่นฐานขอจงสมานรักกันอย่าคลายหนักนิดหรือว่าเบาหน่อยอย่า